สาระกับคอง by Youlovefishing วันนี้นะคะเราอยู่กับน้าเล็กน้าเล็กเนี่ยตกปลาแข่งตกงานหน้าดินเนี่ยมาเยอะมากๆเลย แล้วก็ได้รางวัลมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะให้น้าเล็กเนี่ยมาแชร์เทคนิคการตกงานสวายแข่งตกงานหน้าดินให้พี่เล็กอธิบายตรงนี้ให้ฟังเลยนะคะทุกคน
เอาขั้นแรกเลยนะครับ ส่วนมากถ้าเราจะตกปลาแข่งสวาย อุปกรณ์แต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่บุคคลที่จะใช้ บางคนก็ใช้เป็นตะกร้อมะเฟืองวิ่งมะเฟืองวิ่งเปล่านะครับ ตอนนี้เป็นชิ่งวิ่งนะครับ ไม่ได้วิ่งตามสายนะ แล้วก็บางคนก็ใช้ลูกใหญ่เนี่ยใหญ่ขึ้นมาสำหรับนักแข่งตกปลาหน้าดินนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้เอาตะกั่วมา เขาเรียกว่าตีจุ๊บฝังเข็มตีจุ๊บนะครับ แล้วก็ถ้าอีกกรณีหนึ่งเป็นตกปลาเขื่อนคันก็ประมาณเก้าฟุตสิบฟุตตกปลาเขื่อนทั่วไปนะครับ แล้วก็เกลียวตะกั่วเนี่ยเกลียวตะกั่วเกลียวสปริงนะครับ แล้วเขาจะมีตะกั่ววิ่งข้างในสำเร็จในนี้เลย บางคนก็ห่วงตะกั่วเพิ่มเป็นตะกั่วไซส์ยี่สิบกรัมห่วงตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้จมเร็วเนี่ยพวกนี้ตกปลาหน้าดินนะครับใส่เบ็ดตัวเดียว พวกนี้ถ้าน้องๆท่านใดอยากจะตกปลาแข่งหรืออะไรอ่ะควรศึกษาแต่ละบ่อเหยื่อจะไม่เหมือนกัน บางคนเกี่ยวติ้ง ตีตะกั่วฝังเข็ม หรือตะกร้อวิ่ง หรือตะกร้อวิ่งสายเลยก็มีนะครับพวกนี้บางบ่อปลากินนี่เคี่ยวมากเบ็ดก็ต้องเล็กลง บางคนเล่นเบอร์เจ็ดเพื่อให้ปลากินไวและตัวเกี่ยวก็นิดเดียวแค่นี้เองครับไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย แต่ถ้าสำหรับน้องๆจะไปเล่นเหยื่อปลอมก็อีกประเภทหนึ่งเนี่ยคันประเภทนี้ เนี่ยพวกนี้เป็นรับงานตีเหยื่อปลอมคันอะสำหรับตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะ แต่ห้ามยกนะ เพราะมันเป็นคันสองท่อน ถามว่าตกปลานิลได้ไหม ถ้าบางคนคิดว่าอยากตกปลารวมๆคันรุ่นเนี้ยตกปลานิลได้เลย รอกก็ได้ แต่รอกก็ควรจะเล่นเล็กกว่านี้หน่อยนะ เพราะว่าเราไปตกตามบ่อ พวกหน้าดินอะไรเงี้ย ตกปลานิลหย่อนหลุมปลานิลถ้าคนเข้าใจคงรู้ครับว่าหย่อนหลุมปลานิลเป็นยังไง แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์หย่อนหลุมมา มันมีทุ่นตะกั่วลูกหมุนเบ็ดเลยแนะนำได้ประมาณนี้ บางคนก็เตะ กระสือสำหรับตีสวายแข่งด้วยนะ แล้วตกปลาลอยหน้าน้ำพวกปลานิลตะเพียน บางคนก็ใช้เบ็ดตัวเดียว แล้วแต่ชิ่งบางคนก็ชิ่งแค่นี้ชิ่งจากทุ่นประมาณแค่นี้ ชิ่งเบ็ดแค่นี้ แล้วแต่คนเล่นนะครับตัวนี้เป็นทุ่นกระสือนะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับที่ผมเอามาฝากนะ คนที่รู้แล้วก็ทำตามที่พี่ถนัดก็แล้วกัน มันเป็นสูตรใครสูตรมัน ที่ผมตกปลาแข่งก็ไม่มีอะไรมากหรอกอาศัยว่ามันมีรางวัล มีเงินติดปลายใจแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมเลิกแล้ว หันไปตีเหยื่อปลอมตกปลาช่อนขายปล่อยเจี๊ยบปลากินตลอดเลยลอกคันแบนไม่คิง ตกปลากินตลอด ได้ประจำเห็นไหมครับ โอเคนะครับ
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่น้าเล็กนำมาฝากนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ฝากไว้นิดนึง เดี๋ยวผมจะทำหยอดหลุมปลานิลมาให้ดูตามคลิปหยอดหลุมปลานิลนะครับ ว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างเพราะวันนี้เน้นมาตกสวาย แค่มา test รอก test คัน test สายเลยไม่ได้พกพวกนั้นมา เอาแค่นี้ก่อนละกัน เล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ
ครับผม แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ
ขอบคุณนะครับ